สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive และเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือตัวนี้กันนะครับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ที่หลายคนรอคอยกันมานานมากๆเลยทีเดียว กับราคาของมันเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่เห็นติดโปรโมชั่นก็ไม่ถึง ทีนี้คำถามก็คือว่ามันคุ้มค่ากับการจ่ายตังค์ขนาดนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันดีกว่าครับ
สำหรับภายในกล่องนะครับของ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง โอ้ นอกจากว่าจะมีซอง มีตัวเครื่อง มีอะแดปเตอร์ มีที่ชาร์จ เอ้า หูฟังไปไหนอะไม่มี ไม่รู้ทำไมไม่ให้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มีเข็มจิ้มซิมอยู่ข้างในนะครับ ก็คือส่วนของอันนี้นั่นเองครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอแกะขึ้นมาปุ๊บที่จริงอ่ะมันต้องมีคู่มือ แล้วมีไหม มีครับ มี นี่คู่มือมันจะอยู่นี้นะครับ เป็น Quick Guide แล้วก็มีคู่มือภาษาไทยมีแล้วพวกนี้เสร็จนะครับ อันนี้จะเป็นในลักษณะของ กล่องนะครับ แต่ผมสังเกตอยู่ข้อหนึ่งคือ มือถือในงบประมาณนี้มันควรจะให้เคส ไม่มีครับ ไม่มีเคสครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของรูปร่างหน้าตาของมันกันต่อเลยครับ รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Infinity U Display นะครับ ก็คือติ่งจะเป็นตัว U อย่างนี้ แล้วก็ขนาดของหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus นะครับ อาจจะดูน้อยไปหน่อย แล้วมันเป็น Super AMOLED แบบนี้ เวลารับชมภาพยนตร์และก็ดูหนังจะเป็นอย่างไร รับชมต่อกันเลยครับ ถัดมานะครับ นั่นก็คือฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเข็มจิ้มซิมต้องมานะฮะ มันคือที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ แต่ว่าด้วยความว่ามันเป็นซีรีส์ A ที่ไม่เหมือนใครนะฮะ หาใส่ซิมก็เลยไม่เหมือนใครด้วย เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับ Hybrid Slot แล้วก็ Nano SIM นั่นเองครับ ต่อมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามกันก็คือฝั่งขวามือนะครับ จะมี side key นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ capture หน้าจอ สองปุ่มเหมือนเดิมนะครับ อ่ะทำให้ดูเลยแล้วกัน เพราะว่ามีคนบอกว่า เฮ้ย มันทำได้จริงเหรอ อ่ะทำได้จริงครับ นี่ ปึ้ง นี่ครับ capture แล้วจะมีเครื่องมือแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น อ่า ตัวของ ตัดบางส่วน มีแฮชแท็ก แล้วก็แชร์นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีไมโครโฟนนะครับตัดเสียงรบกวนมาให้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดึงเทปออกนะครับ มันก็จะมีแบบเงาๆนิดนึง ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้ยังคงให้ช่องเสียบหูฟังอยู่นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C นะครับ รองรับกำลังไฟ สิบห้า วัตต์ แล้วก็ตัวของลำโพงนะครับ ไม่มีลำโพงปล่อยเสียงด้านบน แต่จะเป็นแค่ speaker สำหรับสนทนาเท่านั้น พร้อมกับไมโครโฟนที่อยู่ข้างๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ถ้าใครเคยเห็น Samsung Galaxy A ที่เป็น ห้า จี นะครับ อย่างเช่น เอ เจ็ดสิบเอ็ด ห้า จี ที่ผมได้ใช้อยู่นะครับ ก็จะพบว่าเจ้าด้านหลังของมันเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะการไล่สีที่เป็นชั้นๆนะครับ โดยสีที่เราได้รับมานั้นจะเป็นสีดำจะเห็นได้ชัดเจนสุดนะครับ ก็คือเข้มสุดไปหาอ่อนสุด มีกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยว detail เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพร้อมกับ แอล อี ดี Flash นะครับ แต่ที่สังเกตทั้งหมดนั้นไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ เพราะว่าทั้งหมดในระบบสแกนลายนิ้วมือนั้นไปอยู่ที่หน้าจอนะครับ แบบนี้เดี๋ยวเราส่งต่อเข้าส่วนของฟีเจอร์กัน แต่ก่อนที่จะส่งเข้านะครับผมให้คุณดู Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้คือ เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น ห้า จี จะเป็นไล่สีแบบแนวนอนนะครับ ขวางชึกๆนี้เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ในฟีเจอร์นั้นก็จะมีระบบสแกนใบหน้าและสแกนนิ้วแบบสแกนในหน้าจอนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของมือถือหมื่นต้นที่ควรจะมีนะครับ OneUI สองจุดห้า และ Android 10 คืออุปกรณ์มาตรฐานที่ติดเครื่องนะครับ มันจะมี Samsung Daily ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ recommend ว่าจะเป็นอะไร เราจะดูอะไรได้นั้นสามารถกดได้นะครับ แล้วก็จะมี Quick Setting นะครับ มาดูกันว่า Quick Setting ของมันนั้นสามารถอัดหน้าจอได้หรือเปล่านะครับ ดูเหมือนจะอัดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีนะฮะ อ่ะ ไม่มีไม่เป็นไร เราจะลองดูเข้าไปนะครับ ในแผงควบคุม อ๋อไม่ใช่ มันจะเป็นลำดับปุ่มนะครับ เนี่ยครับจะมีบรรยายสด แต่เท่าที่ดูจากตรงนี้มี Link to Windows มี Smart Sync มีโวเต้นะครับเนี่ย by Share มี Share Music มี Focus มี แต่ว่าไม่มีตัวของอัดหน้าจอนะฮะ อัดหน้าจอนั้นต้องเป็นรุ่น เอ ห้าสิบเอ็ด ขึ้นนะครับถึงจะมี แล้วก็ในเรื่องของเมนูต่างๆ Samsung ก็ยังเป็น Samsung Samsung นะครับ ก็คือจะมีเรื่องของเครื่องอัดเสียงมาให้นะครับ แต่ว่าเครื่องอัดเสียงนั้นจะทำหน้าที่แปลงข้อความได้ จะไม่สามารถที่จะทำแบบ interview เหมือนกับรุ่นบนๆได้นะครับ มี เอฟ เอ็ม Radio เชื่อมต่อกับ Wearable ของ Samsung ได้ มี Samsung Health เอ อาร์ Zone เอ อาร์ Zone ก็คือฟีเจอร์ต่างๆที่จะทำงานกับเครื่องไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Emoji เอ อาร์ Doodle แล้วก็ Sticker รวมถึงภาพอะไรต่างๆเนี่ย สตูดิโอที่เป็น Emoticon สามารถทำได้หมดนะครับ แต่ว่าดูแล้วจะวัดวัตถุไม่ได้นะฮะ นอกจากนี้ยังมี เอฟ เอ็ม Radio เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีตัวของเครื่องคิดเลขแทน มีปฏิทินแยกออกมา และก็แน่นอนการแบ่งสองหน้าจอของ Samsung ก็ยังทำได้ง่ายนะครับ ก็คือกด Reset App ปุ่มนี้ ซึ่งปุ่มนี้เราสามารถเปลี่ยนได้สองแบบก็คือ ปัดปัดปัดนะครับ กับกดนะครับ อ่ะเราก็สามารถกดตรงนี้นะครับ ปุ่มแยกหน้าจอ เราสามารถแยกอีกแอปหนึ่งใส่แบบนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะสลับได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีตัวของอ่ะที่เป็นมีไหมอ๋อมี มีตัวของ Edge Screen นะครับ เราสามารถอัปเดต Edge Screen ได้ด้วยนะฮะ นี่เราก็กดเลือกไป ปล่อยให้มันอัพไปประมาณสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Setting กันดีกว่านะครับ ว่า Setting ของมือถือตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ Setting นะครับ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆที่แบ่งเป็น layer ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ก็จะมี การเชื่อมต่อ ตัวนี้รองรับนะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi ห้า นะครับ แล้วก็ ห้าจี รองรับนะครับ นี่ ห้าจี นี่รองรับน่าจะเยอะเลยนะครับ เห็นว่า ดี แท็ก ก็ใช้ได้ด้วยนะฮะ แต่ ดี แท็ก ก็ต้องรอในการเปิดตัวต่อไป หน้าจอเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็จะไม่ได้ปรับตัวของ ความละเอียดนะครับ สามารถปรับขยายตัวอักษรได้นะครับ การซูมภาพ ได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดง่ายกับจอหลัก นะ แล้วก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าครบครันสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเปลี่ยนปุ่มนำทางนะครับ ก็คือ navigate ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ จอภาพแล้วก็แถบนำทาง แถบนำทางปุ๊บ คุณสามารถที่จะสลับปุ่มได้นะครับ หรือถ้าจะเอาแบบปัดก็คือสามารถ กดจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ขอบหน้าจอนะครับ ก็คือ Edge Screen เนี่ยสามารถตั้งเปิดปิดได้นะฮะ แล้วก็แสดงเรื่องข้อมูลการชาร์จ ความไวต่อการสัมผัส ถ้าสมมติว่าเปิดเนี่ยก็จะไวมากนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนธีมระบบความปลอดภัย อะไรที่ให้มาค่อนข้างที่จะเรียกว่าครบครันนะครับ สามารถตั้งสแกนใบหน้าได้อย่างที่บอกไปนะครับ คุณสมบัติขั้นสูงนะครับ ไม่มีตัวของ Bixby Routine นะครับ เนี่ยจะเป็นกล้องด่วนกับแอปนะครับ แต่ว่าถ้ากดค้างเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นปุ่มเปิดปิดครึ่งตามปกติ แล้วก็จะมีเรื่องของการแคปหน้าจอเป็น pop-up อัจฉริยะลดการเคลื่อนไหวภาพ แล้วก็ มีฟังก์ชันเกี่ยวกับ gesture นะครับ ยกปุ๊บเนี่ยยกขึ้นมามันก็จะหยุดเสียงให้นะครับ พักหน้าจออัจฉริยะถ้าสมมติคุณไม่มองหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะ รวมถึงการใช้ ฝ่ามือในการปัดเพื่อ capture หน้าจอนะครับ ปัดแบบนี้ นี่สามารถทำได้ หมื่นต้นๆเองนะครับ สามารถทำได้แล้วนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเกม Launcher นะครับ ซึ่งเกม Launcher นั้นจะช่วยในเรื่องของการประสิทธิภาพในการจัดการเล่นเกม แต่แนะนำว่าถ้าไม่ได้ใช้อะไรก็ปิดไปนะครับ Dual Messenger จัดการเรื่องกับแอปพลิเคชัน เช่น ไลน์ Facebook Facebook Messenger อะไรพวกนี้ให้มันมีสอง Account ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เราใช้งานอุปกรณ์ Samsung นะครับ มันก็จะมีตัวของ Device Care หรือว่าการดูแลอุปกรณ์นะครับ คุณสามารถเข้ามาตรงนี้แล้วก็ดูแลต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชาร์จไฟ พื้นที่จัดเก็บนะครับ หรือว่า storage memory ก็คือ RAM นะครับ ก็เข้ามาได้ แล้วก็มีการประหยัดข้อมูลได้สำหรับรุ่น A นะครับ สุดท้าย นอกจากการตั้งค่าทั่วไปเรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนภาษาแล้วนะครับ ตรงนี้สำคัญอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ถ้ามันมีการอัปเดตแล้ว มันก็จะมีการที่จะเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ให้คุณทำให้เครื่องนั้นลื่นไหลมากขึ้นนะครับ แนะนำว่าอัปเดตเถอะครับ เพื่อความสบายใจของทุกๆคนในการใช้เครื่องนะครับ เนี่ยครับก็คือฟีเจอร์ของ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ครับสำหรับกล้องของ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง นะครับ ก็จัดมาให้เต็มนะครับ โดยประกอบไปด้วยกล้องหลักนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สอง Ultra Wide กล้องตัวที่สาม เป็นเลนส์ macro นะครับ ห้า ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ห้า ล้านพิกเซล พร้อมกับ แอล อี ดี Flash และแน่นอนครับว่าด้านหน้าก็จะมีกล้องมาให้หนึ่งตัว นั่นก็คือกล้องความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบ เอช ดี อาร์ ได้ด้วยรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี นั่นเองครับ สำหรับฟีเจอร์กล้องนะครับ เดี๋ยวขอปรับเป็นแนวตั้งกันให้คุณดูกันแบบชัดๆ อย่างนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งโหมดต่างๆของ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบสอง 5G นั้นก็จะมีให้โหมดแบบชัดๆ อยู่หลายโหมด เช่น Single Take นะครับ ก็จะถ่ายภาพในหลาย Acting แล้วก็จัดการให้ในในเครื่องแบบเสร็จสรรพไม่ต้องแต่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการปรับอัตราส่วนภาพปกติ สามารถปรับเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลได้นะฮะ จะต้องกดแยกนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะถ่าย สิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีโหมดฟิลเตอร์ส่วนตัว ฟิลเตอร์ปกติ แล้วก็ใบหน้าอะไรเงี้ยครับ เราสามารถที่จะจัดการได้ โอ้โห ลูกเล่นกล้องนี้ก็ไม่แพ้กับรุ่น A นะฮะ รุ่น A ตัวบนนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับหน่วงเวลา มีเปิดแฟลช นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของการตั้งค่ากล้องก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ เช่นตัวของการปรับแต่งสีหรือตัวของ C Optimizer นะครับ มี Shot เป็นประมาณว่า Shortcut Gesture นะครับ เป็นการเลือกให้การจัดวางวัตถุนั้นเป็นแบบที่เรียกได้ว่าดีขึ้น มีเซลฟี่อัจฉริยะนะครับ ก็จะถ่ายภาพมากกว่า สอง คนก็คือกล้องจะวายออกอัตโนมัติแต่นี้จะต้องเป็นกล้องหน้านะครับ เพราะนี่เปิดไม่ได้นี่กล้องหลังนะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องหลังมีความพิเศษก็คือเราสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค เลยเอาให้สมกับ ห้า จี นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของความเสถียรภาพวิดีโอนะครับ วิธีการถ่ายลายน้ำสามารถใส่ได้นะฮะ พอรุ่นบนนะใส่ไม่ได้ไม่รู้ทำไมนะฮะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเรื่องวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาก็คือปุ่มรูปกันสั่นตัวนี้นะครับ ก็คืออ่า Super Steady นะครับ แล้วก็มี เอ อาร์ Doodle ด้วยนะครับ โหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมด Pro โหมด Macro Live Focus โหมดกลางคืน Super Slow Mo เก้าร้อยหกสิบ ก็มาอ่า Photo ที่เป็นถ่ายภาพอาหารนะครับ เป็นแบบละลายหลัง แล้วก็มี Hyperlapse พร้อมกับ Slow Motion ปกตินะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละโหมดเช่นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ สามารถซูมได้กี่เท่า มันสามารถที่จะมีเลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ และแน่นอนว่าเราสามารถซูมได้สูงสุดถึง สิบ เท่านะครับ แบบดิจิตอลซูมนะฮะ อันนี้เป็นดอกไม้ปกตินะครับ ผมจะกดไปปื๊ด นี่จะซูมอย่างนี้นะครับ สองเท่า สี่เท่า สิบ เท่านะครับ แล้ววิดีโอก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือนี่ครับ นี้ตึ๊บ แล้วก็สามารถซูมได้นะครับ ถึง สิบ เท่าเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้ากดตัวของระบบป้องกันภาพสั่นไหว คุณจะไม่สามารถที่จะซูมภาพได้นะฮะ นี่ครับ มันจะไม่สามารถซูมได้เลย นั่นแหละครับ ก็คือเรื่องของกล้องหลังนั่นเอง ส่วนวิธีไปกล้องหน้านะครับ ก็ทำได้ง่ายครับ ปัดขึ้นอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าอย่างที่คุณได้เห็นนี้นะครับ กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของฟิลเตอร์ที่เราสามารถปรับได้เป็นฟิลเตอร์ส่วนตัวหรือว่าใบหน้านะครับ ที่เราไม่ได้อธิบาย เราสามารถปรับแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะมีโหมดของภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่ง ภาพนิ่งเนี่ยจะสามารถวายออกอัตโนมัติถ้ามีวัตถุมากกว่าสองคน แต่ว่าถ้าเป็นระยะนี้คือระยะจริงสุดของ Samsung เขานะครับ เขาบอกมาแบบนั้น ทีนี้กล้องหน้าจะเป็นอย่างไร และมันน่าใช้ขนาดไหน เราไปรับชมภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้ทดลองวิดีโอในการซูมนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายแบบ wide ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเท่านะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นระยะ สองเท่า สี่เท่า และสูงสุดถึงสิบเท่านะครับ สิบเท่าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ตัวอักษรอาจจะแตกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ทดลองการถ่ายวิดีโอนะครับด้วย Samsung Galaxy A สี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ด้านหลังของผมนั้นเป็นสภาพกลางวันนะครับ ก็เลยจะทำให้แสงออกมานั้นโอเคมาก แต่เนื่องจากว่าแสงมันค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้หน้าผมนั้นค่อนข้างที่จะมืดไปนิดหนึ่งนะครับ มันไม่มีตัวของการละลายหลังมาให้นะครับ ไม่มีตัว live focus วิดีโอนะครับ ภาพก็เลยจะออกมาในลักษณะแบบนี้ครับ ทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ในสภาพแสงน้อยนะฮะ ก็จะเห็นหน้าผมชัดเพราะว่ามีไฟอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติผมไปอยู่ที่มืดก็เลยจะไม่เห็นนะครับ
สำหรับในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายไปใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Geekbench นะครับ แล้วก็จะมีทักษะทาง Geekbench แล้วก็ต้อง ตัว AnTuTu ให้คุณดูนะครับ แต่ขอเริ่มจาก Geekbench ก่อนนะครับ Single Core นะครับ การทดสอบ หนึ่ง Core ของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเจน Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า คะแนน Multi Core นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า คะแนน ถือว่าอาจสอบผ่านดีใช้ได้นะครับผมมาลำเป็นหนึ่ง process แปด core นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น core ที่มีความแรงนะครับสอง core แล้วก็เสมียนนะครับหก core แล้วก็นอกจากนี้แรมนะครับมีมาให้ถึง แปด กิก ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ส่วนการทดสอบ AnTuTu นะครับที่หลายคนรอคอยก็ทำได้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีใช้ได้ แต่ความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง องศา แต่แบตเตอรี่นั้นถือว่า holding ได้ดีมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสเปคกันดีกว่านะครับ ว่ามือถือตัวนี้สเปคมันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นกับขุมพลังนะครับ เป็นขุมพลังจาก Qualcomm นะครับ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งเก้า แรมนะครับ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ ขนาด แปด กิกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัว เอส เอส ดี นะครับ ก็คือ พูดยังไงดีล่ะ เป็นความจำในตัวแล้วกัน อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ รองรับ Wi-Fi นะครับ แปดจุดสองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ชิปโมเด็มเป็น Qualcomm เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะรองรับ ห้าจี ทั้ง เจ็ดร้อย สองพันหกร้อย สามพันห้าร้อย ได้หมดเลยนะฮะ ก็คือ ดี แท็ก เปิดอนาคตก็สามารถจะใช้งานได้นั่นเองครับ ส่วนแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับระบบ fast charge แค่ สิบห้า วัตต์เท่านั้น แต่ว่าส่วนที่บอกมาทั้งหมดนั้นจะดีหรือไม่นะครับ ทั้งการเล่นเกม การเชื่อมต่อ และก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองเล่นเกมนะครับ โดยใช้โปรแกรมเกมที่มีชื่อว่า Asphalt เก้า Legend นะครับ นี่เราสามารถที่จะกด อันนี้คือเราสามารถรับได้แล้วนะครับ แต่เราจะให้คุณได้พบกับ การทดสอบเกมก่อนนะครับ นี่เราก็จะเลือกว่าเอาเอารถอะไร วันนี้เอาเอาซีตรองแล้วกันนะครับ จี เอส นี่ ภาพออกมานะครับ เท่าที่ดูก็คือว่ามันแสดงผลแบบ สามสิบ frame rate นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากมายนักนะฮะ นี่ ประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วผมหรี่เสียงนิดนึงนะฮะ เวลาที่เราเล่นเกม มันมีแค่เสียงนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติเราเปิดตัวของเกม Launcher นะครับ โดยปกติเกม Launcher นั้นจะช่วยในการปิดเรื่องของ noti แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆนั้นได้นะครับ แต่บางทีอาจจะมีผลเอฟเฟกต์กับเกมบ้าง ฉะนั้นถ้าใครเป็นสายเล่นเกมจริง ฟีเจอร์นี้แนะนำให้ปิดดีกว่านะฮะ แน่นอนขุมพลังอย่าง Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ อย่างที่ได้พูดสเปคไปตั้งแต่นานมาแล้ว นานตรงที่ว่าเป็นส่วนของ Benchmark นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็แรมของมันนั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยใครที่เอามาเล่นเกมมือถือตัวนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากมายนักนะครับ เพราะว่าแรมค่อนข้างให้มาเยอะและความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกถือว่าก็เพียงพอ แต่ถ้าใครกลัวไม่พอเพิ่ม micro เอส ดี ได้นะครับ สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลย เพิ่มกันให้ กะ ไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการ์ด เอส ดี ขนาด หนึ่ง เทนั้นก็แพงกว่า เอส เอส ดี ปกติ หนึ่ง เท ก็พอสมควรเลยทีเดียวครับ ดังนั้นก็เพิ่มแค่เฉพาะที่เราจำเป็นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามือถือตัวนี้รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ ดังนั้นการใช้งานพวกนำทาง แล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว แต่ทีนี้เรามาดูเรื่องของการ test speed นะครับ เราจะใช้โปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือชื่อว่า อ่า Oka Speed Test นะครับ ตอนนี้มันเชื่อมต่อ ห้าจี อยู่นะครับ จาก เอ ไอ เอส นะครับ ก็ความเร็วที่ได้นะครับ จากย่านอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เรากดสุ่มเครือข่ายเลย แต่ทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวของ Anper นะครับ เป็นอย่างไร เดี๋ยวการทดสอบต่อไปจะเป็น Anper ให้คุณได้รับชมกันครับ สำหรับ Anper นะครับ เราจะใช้เว็บในการทดสอบนะครับ ซึ่ง ITCOOLGANG ดอท คอม ของเรานั้นก็มีตัวของ Speed Test Anper มาให้นะครับ เราสามารถกดอย่างนี้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะวิ่งทดสอบได้ว่าเครือข่าย ห้าจี ของเรานั้นมีความเร็วขนาดไหนได้บ้างนะครับ ก็จะอยู่ประมาณช่วง average ประมาณ สามร้อย นะครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่าเร็วไหม เร็วแล้วครับ เพราะว่าเน็ตบ้านเท่าที่ผมใช้อยู่ ห้าร้อย ผมก็ว่าทำได้ทุกอย่างค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับ ส่วนการอัปโหลดนะครับ ก็อยู่ประมาณช่วงเรียกได้ว่าไม่ได้เร็วอะไรมากจากตัว สี่จี สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานได้นะครับ และเร็วกว่าบางที่ เพราะว่าบางที่นั้นผมเช็คได้ประมาณ สี่สิบ สามสิบ แต่นี้ได้ถึง แปดสิบ นี่ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลย สำหรับใครที่สนใจว่าเอ้ยอยากได้หมื่นต้นมาเป็นตัว Tethering ตัวนี้นี่ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับผลการทดสอบแบตเตอรี่นะครับของ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง นะครับ จากโปรแกรมชื่อว่า พี ซี Mark นะครับ ก็อยู่ได้ สิบสี่ ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดใช้ได้เลยทีเดียว เพราะว่า ขนาดหน้าจอนั้นไม่ได้มีความละเอียดมากก็เลยทำให้แบตเตอรี่ของมันนั้นค่อนข้างที่จะอึดใช้ได้เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการดูแลแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่ง สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าถ้าในช่วง เครื่องใหม่ๆนะครับของ Samsung ทุกรุ่นนะครับ รวมถึงมือถือตัวอื่นด้วย ก็จะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในการใช้งานนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้งานให้เต็มที่นะครับ ห้ามหยุดเลยนะครับ เพื่อให้เครื่องนั้นสามารถปรับตัวกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณนะครับ เราก็สามารถที่ดูเรื่องของ power usage ได้นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ โหมดต่างๆสามารถปรับได้ประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นอัตโนมัติก็ได้ ระบบจัดการพลังงานนะครับ ก็จะมีบอกว่าปรับแบตเตอรี่ได้ก็คือ Adaptive Battery นะครับ หยุดแอปใดต่างๆเนี่ยก็ยังมี แล้วก็รวมถึงการชาร์จตัวนี้สามารถชาร์จด่วนได้ในกำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของมันอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เป็นการทดสอบโดยใช้โปรแกรม แล้วถ้าการใช้งานจริงเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ หลังจากที่เราได้ใช้ทดสอบตัวของ พี ซี Mark กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการใช้งานจริงกันดีกว่าครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Samsung Galaxy A สี่สิบสอง นั้นมีแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เราจะดูที่ตรงอุปกรณ์ดูแลนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเรียนเรียนรู้การทำงานของเราอยู่นะครับ มันก็ยังมีฟีเจอร์ที่เราสามารถบอกว่า เอ้ย การใช้งานของเรานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับ ผมไม่ได้ชาร์จนะครับ ผมก็ปล่อยให้มันใช้งานจนถึงประมาณนี้นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ผมก็มีการ tethering แล้วก็เล่น Facebook มีกล้องถ่ายรูป มีใช้นำทางนะครับ มีเล่นเพลงบ้างนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ ก็ถามว่าอึดไหม อ่ะ ถ้าไม่เล่นเกมอึดแน่นอนครับ แต่ถ้าสมมุติเล่นเกมแล้วถ้าเจอ ห้าจี ก็ จะหมดค่อนข้างไวครับ เป็นเรื่องปกติ
สำหรับ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง นะครับ ในการชาร์จไฟก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบการชาร์จด่วนได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ โดยที่ชาร์จคุณจะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็จะใช้เวลานานหน่อยประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าในภาพรวมแล้วผมถือว่าค่อนข้างน่าพอใจมากครับ
ผ่านพ้นกับการรีวิวกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ว่ามือถือตัวนี้นั้นมีคุณสมบัติที่ดีอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ มันดีทั้งสเปค การเล่นเกม รองรับ ห้าจี แล้วก็แบตเตอรี่ที่อึดมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสเปคของหน้าจอนั้นไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าพอหน้าจอเหลือแค่ เอช ดี Plus เนี่ย ผมมองว่าเอ้ยความละเอียดมันน้อยกว่าคู่แข่งไปสักประมาณหนึ่งเลย ถือว่าจุดนี้เนี่ย Samsung อาจจะต้องไปแก้ไขในรุ่นหน้านะครับ เพื่อให้มันมีความทัดเทียมกัน แต่ว่าจุดที่ผมชอบก็คือ อย่างน้อยยังได้ระบบสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอ ซึ่งมือถือหมื่นต้นๆมันควรจะมี และตัวนี้มันก็มีจริงๆนะครับ ก็คืออย่างที่คุณได้เห็นตั้งแต่ในรีวิวนะฮะ เนี่ยผมจะขอให้คุณดู มันก็คืออยู่ตรงนี้ นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ไม่ควรพลาดจริง
และราคาของมันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยทีเดียว แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเจ้าตัวนี้ยังอัปเกรดไปได้ไกลอยู่นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจมือถือ ห้าจี แล้วบอกว่าเฮ้ยขอการอัปเดตที่นานเนี่ย รุ่นนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดี แต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง OnePlus Nord เอ็น สิบ ห้าจี เนี่ยเขาบอกว่าคู่นี้ก็เลือกกันยากหน่อย Samsung มีจุดเด่นคือเลือกสีได้ทั้งหมด สาม สีนะครับ แต่ว่า OnePlus มีแค่สีเดียว แล้วก็ Samsung นะครับ ก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอ แล้วก็มีหน้าจอ AMOLED ที่สวยงาม รองรับ ห้าจี ได้มากกว่า และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของกล้องที่ติดตั้งมาให้ความละเอียดของ สอง ตัวหลังที่เป็น Depth แล้วก็ Macro นั้นทำได้ดีกว่า OnePlus นะครับ อย่างไรก็ตามทั้งคู่นี้คุณก็ต้องไปเลือกกันเองครับว่าสุดท้ายคุณจะไปจบที่ตัวไหน เพราะว่าผมเองก็ไม่สามารถฟันธงให้คุณได้ เพราะว่าผมไม่ใช่หมอลักษณ์นะฮะ ก็ลองไปเล่นจับแล้วก็ลองให้เยอะๆก่อนการตัดสินใจ เพราะว่าในกลุ่มนี้ price sensitive มาก แต่ว่าถ้าสนใจเจ้าตัวนี้ ถ้าอยากได้ถูกกว่าหมื่นหนึ่งทำยังไง โอเปอเรเตอร์ครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็สามารถครอบครองได้แล้วครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive บอกส่วนใน ITCOOLGANG dot com เดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มขึ้นไปตามหลังนะครับ